ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้จะพาไปดูความสามารถของหนูน้อยวัย7ขวบฮะไม่อยากถามน้องเอ๋ยแล้วว่า7ขวบทำอะไรฮะ <laughs> ไปดูหนูน้อยคนนี้ก่อนละกันครับเพราะว่าหนูน้อยคนนี้สามารถขับรถได้ทุกประเภทโดยเฉพาะเครื่องจักรกลขนาดใหญ่
ค่ะ รถอะไร โอ้
รถแทรกเตอร์รถแบ็คโฮเนี่ย
จริงเหรอ
ชิ ลๆสบายเลยนี่แหละฮะ
โอ้โฮ น้องตัวแค่เนี้ยเนี่ยนะคะ
โฉมหน้าโฉมตา คนนี้แหละฮะ
โอ้โฮ
โอ้โหขับได้หลายคันทีเดียวนะครับทีมข่าวของเราครับได้ยินเสียงร่ำลือจากชาวบ้านมีหนูน้อยอัจฉริยะคนหนึ่งครับอายุเพียงแค่7ขวบนะแต่มีความสามารถเกินตัวฮะสามารถใช้เครื่องจักรกลขนาดใหญ่ได้ทุกชนิดทีมข่าวบอกเอ๊ะจริงหรือเปล่าต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยพอไปถึงปุ๊บฮะเห็นนี่เลยฮะขับรถซาเล้งก่อนเลยเนี่ยรถพ่วงข้างแบบนี้นะฮะ
โอ้ โอ้โฮ ขานี่อื้อฮือ
ซึ่ง หนูน้อยคนนี้นะฮะอยู่ในพื้นที่บ้านตาเลียวฮะตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับไปพบกับนายแทนพิมผาวงครับอาชีพทำสวนไม้และรับจ้างขับรถแบ็คโฮรถแทรกเตอร์ปรับขุดหน้าดินนายแทนเล่าให้ฟังแบบนี้ครับหนูน้อยอัจฉริยะนะฮะก็คือลูกชายนะฮะชื่อว่าน้องเบนเทนพิมผาวงวัย7ขวบครับก็พาน้องเบนเทนเนี่ยมาโชว์ความสามารถให้ทีมข่าวดูหน่อยก็ขับรถซาเล้ง
ค่ะ อ๋อ มาธรรมดาไม่ได้ไง <laughs> อะ
รถพ่วงข้างแบบเมื่อกี้นะฮะอย่างที่น้องเอ๋ยบอกเมื่อกี้ขายังจะไม่ถึงเลย
เออ
แต่ว่าก็สามารถขับได้ครับน้องเบนเทนก็โชว์ความสามารถฮะรถยนต์ขนาดเล็กนะฮะหรือว่ารถกระป๋อนี่ขนย้ายผลไม้ภายในสวนได้อย่างชำนาญนะครับย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะอันนี้ขับในพื้นที่สวนนะฮะไม่ได้ออกถนนจริงนะครับ
โอ้โฮ เออ ที่บ้านของน้อง เออ
นี่นะฮะจากนั้นก็โชว์การขับรถแท็กเตอร์ไปเลย
ค่ะ
ไหนๆทีมข่าว True4U มาแล้วต้องจัดหนักเลยขับรถแท็กเตอร์หรือว่ารถไถล้อยางครับปีนขึ้นไปฮะน้องตัวเล็กเนี่ยกระจิตลิดเล็กนิดเดียวแต่รถแท็กเตอร์เนี่ยความสูงเท่าไหร่น้องเอ๋ยรู้ไหม2
โอ้โฮ เออ
เมตร
สูงกว่าเราอีกอะ
เนี่ยปีนขึ้นไปสตาร์ทเครื่องยนต์ดังตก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 แบบนี้ฮะใส่เกียร์ลงมือไถคราดปรับพื้นดิน
โอ้โฮนี่ไง ดู คล่องแคล่วมาก ค่ะ
และไฮไลท์ที่น้องเบนเทนโชว์ให้ดูอย่างหนึ่งฮะขับรถแบ็คโฮเลยฮะโอ้โหตีนตะขาบขนาดใหญ่นี่
โอ้โฮ น้องจ๋า
93 แรงม้า
หนูจะขับเยอะไปไหน
ขับไม่พอฮะสาธิตในการบังคับคันโยกฮะขุดขุดตัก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 ขุดแบบนี้โชว์ skill
โอ้ ตักโชว์ด้วย
เดินหน้าถอยหลังฮะลงมือขุดตักดินอย่างคล่องแคล่วนะฮะผู้ใหญ่บางคนเนี่ยไม่ต้องบางคนเนี่ยผมนี่แหละฮะยังขับไม่ได้เลย
<chuckles> เอ๋ยด้วย จริง
โอ้โหนี่ความสามารถเก่งเหลือเกินนะครับ
แหม
ซึ่งคุณพ่อของน้องเบนเทนบอกแบบนี้ครับน้องเบนเทนเนี่ยมีความสนใจเรื่องการขับขี่รถและเครื่องจักรกลมาตั้งแต่อายุ4ขวบนะ
อืม
ตอนนั้นก็หัดขับจักรยานโดยไม่มีใครสอนนะต่อมา6ขวบฮะ4ขวบขับจักรยานปั่นจักรยาน6ขวบก็ขับนี่ฮะรถพ่วงข้างหรือว่าซาเล้งแบบนี้นะแรกๆก็ไม่มีใครกล้านั่งไปด้วยนะ
ค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮ ใครจะกล้าคะน้อง
แต่ว่าระยะหลังฮะน้องเบนเทนก็มีความชำนาญนะสามารถขับพาครอบครัวไปทำงานได้อย่างสบายใจนะครับ
อะ นี่ไง โอ้โฮ
จากนั้นก็เลยเริ่มเรียนรู้การขับเคลื่อนเครื่องจักรกลขนาดใหญ่
อืม
ใช้ความสามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัวครับทั้งงานภายในสวนก็ดีงานรับจ้างนะครับแต่คุณพ่อน้องเบนเทนบอกว่าแม้น้องเบนเทนจะมีความเก่งเกินเด็กนะฮะแต่ในการทำงานทุกครั้งเนี่ยอยู่ในความดูแลอยู่ในสายตาคุณพ่ออย่างใกล้ชิด
อา ค่ะ อา ปล่อยไม่ได้นะเออ
และก็ไม่ได้ปล่อยให้ไปขับตามถนนหนทางพื้นที่สาธารณะนะครับ
ค่ะ
ที่เห็นนี่คืออยู่ในพื้นที่สวนหรือว่าพื้นที่ปิดนะครับแล้วแบบนี้คุณพ่อย้ำแบบนี้ฮะไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆที่เห็นข่าวนี้นะเลียนแบบน้องเบนเทนนะฮะ
อาเตือนเลยนะคะ
ไม่ได้นะฮะไม่ได้เด็ดขาดนะครับโอ้โหนี่แค่6 ขวบใช่ไหมขับซาเล้ง7 ขวบขับรถไถแบบนี้แล้วนะฮะอ่ะไปฟังเสียงน้องคุณพ่อน้องเบนเทนกันหน่อยฮะ
โอ้
ชอบรถมาก รถไถแบคโฮเล็กใหญ่ชอบมาก ก็เริ่มแรกก็จากรถไถส่งของบ้างตามในสวนแล้วก็พ่นยาขนของขนผลไม้ผลผลิต แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ คนมันรัก เนาะ
อืม
คนมันชอบ
แล้วรถใหญ่ๆเนี่ยขับได้ไหมแมคโครใหญ่อะไรพวกเนี้ย
รถใหญ่ก็พอกระดิกได้รถเล็กขับได้อยู่
อืมแมคโครตักดินนี่ได้ไหม
ยังพอได้อยู่
อืม มีใครสอนเขาไหมครับ
ก็คงรักจดรักจำด้วยแหละตามสรีระของเด็กความอยากรู้อยากลอง
อืม อืม
เนาะ โตไปก็พัฒนาไปเรื่อยๆสร้างรายได้ให้กับตัวเองให้พ่อแม่ให้แม่
อืม อืม
นะ
อืม
ย้ำคุณผู้ชมอีกสักครั้งนะฮะความสามารถของน้องเบนเทนอยู่ในความดูแลของคุณพ่อหรือว่าผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดแล้วก็ไม่แนะนำนะครับให้น้องๆหนูๆเนี่ยเห็นน้องเบนเทนปุ๊บที่บ้านตัวเองมีรถแทรกเตอร์ปีนขึ้นไปรถแทรกเตอร์ขับแบบไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ใช่ เออ ไม่ได้นะคะ โอ้อันตราย
ย้ำกันจริงๆมันเป็นเรื่องอันตราย6 ขวบขับซาเล้ง7 ขวบขับรถไถรถแทรกเตอร์เดี๋ยว8
เออ
ขวบน้องเอ๋ยฮะ
ขับอะไรดีคะ
รถถังกับเฮลิคอปเตอร์อย่างแน่นอนนะพี่มั่นใจอย่างนี้
<chuckles> เอาเป็นพรสวรรค์ของน้องนะแล้วก็คุณพ่อเขาก็ดูสนับสนุนนะเห็นด้วยอย่างนี้กันก็น่ารักดีค่ะ
ครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ